คณะกรรมการออตตาวาเนี่ยที่ควบคุมเรื่องทุ่นระเบิดเนี่ยคณะกรรมการใหญ่อยู่ที่เจนีวานะครับซึ่งเราเราของเราจะมีผู้แทนถาวรของจากกระทรวงต่างประเทศเนี่ยอยู่ที่นั่นก็จะคอยติดตามขับเคลื่อนอยู่ที่ผมเคยได้เรียนไปแล้วว่าเขาจะมีการประชุมประจำปีประมาณเดือนพฤศจิกาธันวานะครับก็มีสื่อบางสำนักบอกว่า ผมจะให้รอผมบอกว่าจะให้รอถึงพฤศจิกาธันวาซึ่งจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับอันนั้นคือกลไกหนึ่งนะครับกลไกหลักนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเมื่อเรามีหลักฐานเพิ่มเติมเนี่ยผมได้รับทราบจากกระทรวงต่างประเทศว่าปัจจุบันเนี่ยทางคณะกรรมการใหญ่เนี่ยก็ขอหลักฐานมาเรื่อยๆขอเพิ่มเติมมาเพราะฉะนั้นในกรณีที่เราพบหลักฐานเพิ่มเติมลักษณะนี้เราก็จะส่งเพิ่มเติมขึ้นไป อยากจะเรียนว่านะครับ คณะกรรมการใหญ่อยู่ที่เจนีวาแต่มีคณะกรรมการกำกับการปฏิบัติตามกฎนะครับตามกฎออตตาวาเนี่ยโดยมีญี่ปุ่นเป็นประธานซึ่งเราก็พยายามติดต่อทางญี่ปุ่นด้วยว่าให้กรรมการชุดนี้ลงมาดูก่อนนะครับก่อนที่จะถึงการประชุมใหญ่ซึ่งทางญี่ปุ่นก็ตอบรับนะครับแต่ก็เราเรายังรอขั้นตอนตรงนี้อยู่ว่าจะลงมาเมื่อไหร่นะครับในขณะเดียวกันนะครับก็ในส่วนของกลไก จี บี ซี เนี่ยก็จะพยายามพูดคุยเขานะครับ โดยเพราะฉะนั้นด้วยด้วยด้วยสภาพแวดล้อมด้วยข้อมูลด้วย สังคมข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็น่าจะมีความกดดันกับกัมพูชาพอสมควรเพราะฉะนั้นใน จี บี ซี รอบหน้าเนี่ยเราก็จะยกเรื่องนี้ขึ้นมาอีกนะว่า ในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก่อนระเบิดเนี่ยจะทำอย่างไร